หาโครงกระดูกอะเอาไปคืนหลุมไงอีกหนึ่งภารกิจนะ แต่ถ้าน้องภพตกน้องภพก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าน้องภพวันนี้บินได้ ถ้าวันนี้เราหาโครงกระดูกไม่เจอนะน้องภพเราก็เอาน้องภพไปแหละไปคืนหลุมอุ้ย
อุ้ย ไปแล้ว
อุ้ยแม่รู้สึกว่า แม่เหยียบอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ใต้เท้าเฮ้ยอาจารย์ เอาแล้วหมดยังโอ้ยนี่ป้าเอาไป5 ตอนเลยนะน่ะกระดูก5 ชิ้นโอ้สวยนะสวยนะเพราะว่าสีสวย
ที่ตะเพียน3ฝ่ามือ
3 ฝ่ามือไง
หนูอยากไปให้ข้างบนนั้นอ่ะ
โอ้บนสะพานเหรอ อยากเล่นบนสะพานมั่งโอ้โหนี่ตอนนี้น้ำขึ้นมากเลยนะน้องภพเนาะน้องภพ ตอนที่น้องภพมาเนี่ยมันจะมีบันไดอยู่ประมาณ3 ขั้นเนาะแต่มันขึ้นมาหมดแล้วอ่ะหนูแค่เนี้ยนะ เดินมาแค่เนี้ยนะ <laughs> โอ้นี่ไปตรงนู้นเลย โอ้อุตส่าห์จะขอเดินบนสะพานมาแค่นี้เอง ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ตกหรอกเพราะน้องภพเป็นผียังไงภพก็ลอยได้ <laughs> อ้าวยืนดีๆน้องภพเป็นผีภพไม่ต้องกลัวไม่ตกอู้นี่ไงมันก็ลอยกลับเข้าที่เดิมลูกไปตรงกลางเลย นะเพื่อนๆเขาก็อยากไปดูตรงนู้นนะ
ไปพี่พลมา
ไปตรงกลางๆเลยน้องภพกำลังลอยอยู่นะเพื่อนๆนะดูดิดูดิน้องภพกำลังพลิ้วเลยนะชุดน้องภพอะ
ไม่ต้องกลัวมาเร็ว
กลัวทำไม น้องภพเป็นผีภพลอยได้หนูพี่พลให้นำไปแล้วเอาตรงนี้แหละโอเคโอเค
จะโยนนะพบ
ป๊าป๊าจะโยนน้องภพลงเพราะน้องภพเป็นกระดูกเหมือนกันใช่แล้ว
อันคอนทอสีเหลืองเมื่อกี้มันไม่ได้แฟบอันนี้คอนทอแฟบ
ค่ะ อันนี้เขาทอแฟบของแท้น้องภพก็เป็นกระดูกอะโยนน้องภพให้ปลากินเลยไหมโอ้ย
น่ากลัวสะพาน
กลัวสะพานร่วงเหรอ
ไม่
จริงเหรอ สะพานจะหักจริงเหรอ
ไม่น่ากลัวนะคะ
ไม่นะเรายืนบนคานนี่เอาถ้าตกก็คือเกาะคานไว้อ้าว <laughs> ถ้าตกก็เกาะคานกันแล้วกันนะโอ้โหนี่โอ้โหใหญ่มากนะ
ถ้าตกใส่
มันคือปลาสวายทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราเอาไปให้ไอ้ปีศาจหนวดยาวเจ้าเก่าของเราดีกว่าน้องภพ
แต่เมื่อกี้เหมือนเจอปีศาจหนวดยาว
นะจริงเหรอโอ้มีอะไรนี้ก็มีอยู่แล้วเพราะว่าไอ้เจ้าหนวดยาวเนี่ยมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วลูกเดี๋ยวเราแบ่งถุงเนี้ยเอาไปให้ไอ้ปีศาจหนวดยาวด้วยอุ้ยน้องภพครับน้องภพครับอุ้ย
นั่นไง
ผีเน่าของแท้อันนี้ผีเน่าของแท้มีกลิ่นตามมาด้วยนะน้องภพเอาพี่พลระวังเดี๋ยวซอมบี้จะล่วงลงไป ซอมบี้ยังไม่เสร็จซอมบี้ยังให้อาหารปลาไม่เสร็จ พี่พลเด็ดไอ้นี่ไปเหรอพี่พลเด็ดนิ้วหายไปสามนิ้วเลยอะเพื่อนๆดูดิพวกเนี่ยเด็ดนิ้วตัวเองลงไปอะโอ้ยอร่อยเลยน้องภพครับเมื่อกี้น้องภพเด็ดกระดูกนิ้วให้ปลาด้วยใช่ไหมไหนเหลือกี่นิ้วดูดิไหนพี่ธัญญาไปเอาไปคนละ2-3 นิ้วไหนเหลือกี่นิ้ว
เหลือครบ
เอาเหลือครบเหรอเอาพี่ธัญญาเหลือข้างละ 2 นิ้ว <laughs> แล้วก็งอกใหม่เป็นผี
งอกมาใหม่ได้
นี่หว่า น้องภพเป็นโครงกระดูกน้องภพเป็นโครงกระดูกเนี่ยโยนน้องภพเลยไม่ตกหรอกเพราะน้องภพเป็นผียังไงน้องภพก็ลอยได้ ดูชุดน้องภพสิชุดน้องภพลอยได้
ปรับลอยได้คนเดียวเพราะปรับเป็นกุ๊กกู
ปรับเป็นกุ๊กกูน้องภพก็เป็นกระดูกผีน่ะป๊าป๊านะเขาไม่ได้เป็นกุ๊กกูป๊าก็เป็นซากศพ ที่มีกลิ่นเน่าด้วยอ่ะเมื่อกี้กลิ่นมาเลยนะน้องภพปาดแล้วก็กลิ่นแรงเลยอ่ะ
อยากไปเล่นอ่ะอยากเล่น
ไหนๆก็ลอยได้แล้วขึ้นฟ้ากันโน่นบนสะพานขึ้นฟ้าดีกว่า
กลัวมันตกไหมเนี่ย
น้องภพกำ ลังจะปีนขึ้นไปอ๋อรู้แล้วน้องภพครับ ไหนๆแล้วเมื่อกี้เราเสร็จไปหนึ่งภารกิจแล้วใช่ไหมเราจะต้องหาโครงกระดูกอ่ะเอาไปคืนหลุมไงอีกหนึ่งภารกิจนะ จำได้ไหม หาโครงกระดูก
จำไม่ได้
แม่ว่าในนี้ต้องมีโครงกระดูกแน่ๆ
จำแค่เอาแขนขาซอมบี้ไป
แล้วมันก็จะมีโครงกระดูกเฮ้ยที่แม่ว่ามันต้องมีเพราะอะไรรู้ไหมแม่เห็นร่องรอยโครงกระดูกแล้วแต่มันเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์นะ
จำได้แค่นั้น
ข้างล่างเนี้ย เราจะต้องหาโครงกระดูกที่เป็นโครงกระดูกมนุษย์นะสิใช่ไหมลูกใช่ไหมมันมีโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างครับ
อุ้ยเหยียบเลย กลัวโต
แสดงว่ามันก็จะต้องมีโครงกระดูกมนุษย์แน่ๆเลยลูกมา
เฮ้ยตรงนี้นี่แหละมันกลัวมากเลยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่ามันแน่นหนามากตรงนี้มันมีโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่มันจะต้องมีโครงกระดูก
ด้านนั้นมันอาจจะ
มนุษย์ เอ๊ะ
กลัว
เอาน้องภพไปคืนหลุมหรือเปล่า เพราะน้องภพก็เป็นเนี่ย โครงกระดูกใช่ไหมภารกิจคือเอาน้องภพไปลงหลุมอุ้ย
ไม่เอา ไม่เอา
น้องภพโผล่มาจากหลุมไหนครับบอกหน่อยจะได้ไปคืน
ไม่รู้
<laughs> โอเคไปโครงกระดูกอย่าเพิ่งกิ้งลงไปนะเดี๋ยวน้องภพค่อยๆมานะเพราะว่าแม่ใช้ skill การเดินถอยหลังดูสิเห็นไหมอุ้ยแล้วไม้กระดานแผ่นเดียวด้วยอุ้ยแต่ถ้าน้องภพตกน้องภพก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าน้องภพวันนี้บินได้ดูภาพ
ไม่เอาแล้ว
ดูชุดน้องภพสิพลิ้วเชีย ถ้าวันนี้เราหาโครงกระดูกไม่เจอนะน้องภพเราก็เอาน้องภพไปแหละไปคืนหลุมอุ้ย
อุ้ย ไปแล้ว
ได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาก็น้องภพมาจากหลุมไหนอะ บอกเพื่อนๆที่จะได้ไปถูก
เฮ้ยเพิ่งถอยหลังไปนะ
ฮะอะไรเหรอ
เพิ่งถอยหลังไป
ฮะอะไรนะ
กลัวเป็นจุก
กลัวมันตกค่อยๆค่อยๆมาเพื่อนๆครับดูซิว่าวันนี้โครงกระดูกจะบินได้เอ้ยจะรอดไหมโอ้ โครงกระดูกจอมพลิ้วของน้องภพ อุ๊ยแม่รู้สึกว่า แม่เหยียบอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ใต้เท้าเฮ้ยอาจารย์ เฮ้ยมันอยู่ใต้เท้าแม่จริงด้วย
เดี๋ยวแล้ว
มัน เอ้า เดี๋ยวพี่ธัญญานู่นน้องเจอพี่ธัญญาไปที่รถแล้วน้องเจอแล้วอุ้ยนี่มันขอดูก่อนนี่มันเฮ้ยนี่มันมือน้องภพเองหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยมันมือน้องภพเองหรือเปล่า
เดี๋ยวไปก่อน
หรือว่ามือใครมือพี่พลหรือเปล่า
มือป๊าป๊าหายไป
ฮะมือป๊าป๊าหายไปนี่ไงน่าจะหลุดออกมาจากผีตัวนี้แน่ๆโอเคฝากป๊าป๊าไว้เลยงั้นน่ะ
แม่จะโยนลงไปแล้วก็ให้แบบหยิบ
ให้ป๊าหยิบเอาโยนทำไมเอาโยนทำไมเรา
กลัวดาว
โยนทำไมเราส่งดีๆสิ
อุ้ย
มาค่อยๆมาค่อยๆมาน้องภพค่อยๆมานะค่อยๆมานะก่อนที่น้องภพจะกลายเป็นกระดูกไปอีกรอบหนึ่งอุ้ย หรือว่าน้องภพถ้าน้องภพตกลงไปนะน้องภพจะกลายเป็นกระดูกอีกรอบนะ
ตกแล้วเนี่ย ไปมึง
ฮะทำไมเหรอ ฮะ ฮะ อะไรอะ ทำไมป๊าป๊าทำหน้าตาตื่นตกใจ เฮ้ย เฮ้ย
เราต้องรีบเดินลงไปอ่ะดูคน
เหรอ เดี๋ยวอุ้ยเมื่อกี้มันคือโครงกระดูกของอะไรอะ โครงกระดูกตุ๊กแก
เดินถอยหลังไปเลยแม่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆแม่กำลังเดินถอยหลังเพื่อที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดู ถ้าเกิดน้องภพตกลงไปอีกน้องภพจะกลายเป็นกระดูกอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยแม่รู้สึกว่าเหยียบอะไรดุกดิกอีกแล้วครับ เหยียบ เฮ้ยดุกดิกเหยียบเลยทีเนี้ยอุ้ย
โอ้ยมันจับเลยมันจับไม่ได้มันจับแน่น
โอ้เมื่อกี้มันเหมือนจับขาแม่ด้วยนะแม่ก็ตกใจเลยอะ
ป้า
โอ
มาเอาตรงนี้เลยเดี๋ยวโยน
้ มีอีกหนึ่งชิ้น
ไป
โอ้ยนั่นล่วงไปแล้ว
เอ้ยจะถึงแล้ว
ฮะ
มันโดดไปตรงพี่พลแล้ว
มันกระโดด เฮ้ยเดี๋ยวโครงกระดูกมันกระโดดด้วยเหรอ
ใช่
เอาแล้วทีนี้เราจะเอาคืนหลุมง่ายไหมเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาได้ด้วย
ไปอยู่บนหัวพี่พลแล้ว
ไปอยู่บนหัวเลยเอาเดี๋ยว
ไปดูไปแล้ว
น้องภพก็รีบแล้วทีเนี้ย
กลัว
นู่นเอาเพื่อนๆมันไปอยู่บนหัวจริงๆมันย้ายที่
ลงมาแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วไปเร็ว น้องภพไม่บินเลยอะไวกว่า ฮะน้องภพบินได้น้องภพไม่บินเลยอะ ไวกว่าอีกอะ อุ้ย ไหนเพื่อนๆเอ้ยโห นี่มันห้อยอยู่ตรงนี้นี่ไงในที่สุดเราก็เจอโครงกระดูก
ป้าอะไรมันนิ่งก่อนนะตกมันตายเลย
รอให้มันนิ่งๆก่อนมันจะตกลงมาตายมันตายแล้วมันเป็นโครงกระดูกมันตายแล้ว เอ้ยแล้วเพื่อนเราจะเอาลงมายังไงเนี่ย
นี่ไง
จักรจีมันใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะล่วงลงมาดิ้นๆเดี๋ยวจักรจี ป๊าป๊าจักรจีแทนแล้ว พี่บนขำเลยเอาน้องภพ เอาไว้อย่างเงี้ยเนาะโครงกระดูก
ขอปีนไปหน่อยได้ไหม
ฮะจะอะไรนะ
ไป
จะปีนป่าย น้องภพบอกจะปีนป่าย
แต่นี้เพื่อนไม่เอาอ่ะ
แล้วจะได้โครงกระดูกไหมอ่ะหรือเอาตัวเองไปลงหลุมแทน
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยป้าเอาน้องภพบินเร็วภพบินเร็วภพบินได้เนี่ย น้องภพล่อนเร็วล่อนเร็ว เป็นผีล่อน <laughs> คนด้วย
ปีนหัวหมดแล้ว
ได้แล้วน้องภพล่อนแล้วน้องภพล่อนแล้วเย้ โอ้ยได้แล้วครับอุ้ยโครงกระดูกมันถูมันพับได้เลยเพื่อนๆโอ้มันเป็นโครงกระดูกอะเนาะมันไปได้หมดทุกรูปร่างดู
ใช่
นี่ไงตูดมันเนี่ย
ขามันดิ โอ
ตูดมัน้
ขามันชี้อย่างงี้ขึ้นมาได้เลยอะน้องภพ
อุ้ย
โอ
เฮ้ยตรงนี้ทำได้ตรงนี้แล้ว
้แขนก็ไปอย่างนี้ได้เลยอะน้องภพทำได้ไหมอะ
แม่ดูนะ
น้องภพเป็นสปีชีส์เดียวกับมันน้องภพน่าจะทำ
แม่ดูนะ
โอ้โหหมุนได้360องศาเพื่อนๆ
ข้างนี้ก็เหมือนกัน
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห้
โอ ของแท้อุ้ยแสดงว่าเป็นโครงกระดูกของแท้ไหนหัวอีก
นี่ก็เหมือนกัน โอ้โห
โอ้หัวหมุนได้360 องศาเฮ้ยมีอุ้ยมีเลือดอยู่ในลูกตาด้วยงาบงาบงาบระวังกัดนิ้วนะระวังกัดนิ้วอะงาบ
เฮ้ยเลือด
<laughs> เป็นพวกเดียวกันไม่ต้องกลัวเราต้องปลอมตัวไงลูกถ้าเราไม่ปลอมตัวมาฝากแมมฝากแมมไอ้กัดนิ้วแมมกัดนิ้วนี่จับงี้ดีกว่าจับ
เฮ้ย ยัง
หนูกลัว
งี้ดีกว่า เออจับงี้ดีกว่านี่อย่างนี้
อันเนี้ยหนูกลัวอันเนี้ยมันเปื้อน
ยังไงก็ไม่ถึง
แม่หนูกลัวเสื้อมันเปื้อน
นี่ฮะ อ๋อไม่เป็นไรน้องพกก็บินเอา
ก็อย่านั่งไง เออ
จะได้ไม่เปื้อน
อย่าไปนั่ง
โอ้หนูหน่อย
เอ้า
<laughs> โอ้จะบิน <laughs> จะบินด้วยวิธีนี้เหรอลูกฮะ น้องภพจะบินด้วยการให้ปลาอุ้มอ่ะไป
มาขึ้นไปตรงนั้นก่อนนะมันจะไม่เปื้อนแล้วบ๊ายบาย
อะไรนะขึ้นอะไรตรงไหน นี่อ่ะได้แล้วถือไปดีๆแล้วพวกเดียวกันมันไม่น่ากัดกัน โอ้ยดูพี่พลทำไมเสื้อมันลงมาอย่างนี้ เอาบินไปแล้วบินไปแล้ว เพื่อนๆบินไปแล้วครับน้องภพเอาพวกเดียวกันไปมันกัดนิ้วแมม ดูดิมันกัดนิ้วแมมแล้ว
อยู่เลย
หมวกร่วงแล้วครับเก็บหมวกเก็บไว้เอาเร็วเดี๋ยวเราจะต้องเอามันไปคืนหลุมแล้วมันมาจากหลุมไหนก็ไม่รู้ หลุมไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวเราไปหาหลุมละกันเนาะแต่ยังไม่เสร็จนะยังเหลือภารกิจอีก2อย่างเลยนะ เนี่ยเราต้องเอาเจ้าเนี่ยไปคืนหลุม
ที่ไหน
มันมีที่ที่นึงที่มันมีหลุมศพ
ไม่น่ากลัวเลย
ด้วยเดี๋ยวเราต้องไปแม่เห็นมันมีเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพวกเดียวกันนะไปอยู่ด้วยกันก่อน
ไม่น่ากลัวเลยแมว
หรอ
สอดเข้าไปเนี่ยสอดเข้าไป
ไหนสอดเข้าไปไม่น่ากลัวเลยเหรอเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวโครงกระดูกแขนมือหายอะ ไม่ครบกัน
มันมองมันมอง
มันมองกล้องนะครับ <laughs> ไปกันต่อเลย
ต่อ